สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคำทำนายสำหรับชาวราศีกรกฎประจำช่วงวันที่ 1-15 กันยายน 2564 การอ่านจะเป็นการอ่านโดยรวมนะครับ จะพูดถึงอดีตที่เพิ่งผ่านมาปัจจุบันและอนาคตอันใกล้ เริ่มต้นที่ไพ่ที่แทนตัวตนของคุณนะครับ Ace of Pentacles บ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ การมีอนาคตที่ดี การได้รับโอกาสใหม่ๆที่เป็นโอกาสที่สามารถพัฒนาให้มั่นคง เป็นการลงทุนที่จะได้รับผลตอบแทน ได้รับเงิน ได้รับของขวัญนะครับ เรื่องเงินทองความสำเร็จ ก็จะมีการเริ่มต้น มีจุดเริ่มต้นของความมั่นคงนะครับ นักธุรกิจก็จะดีในเรื่องของการค้าเรื่องเครื่องประดับนะครับ การเงินก็อาจจะมีโชคลาภทางการเงินมีลาภลอยอดีตที่เพิ่งผ่านมานะครับ Ace of Wands นะครับ กลับหัวหมายถึงความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรคขวากหนาม คุณมีความต้องการ มีความปรารถนา มีความชอบ แต่พลังของคุณกลับไม่เพียงพอที่จะทำในสิ่งที่ตอบสนองต่อความต้องการของคุณ เช่น อาจจะมีเงินไม่พอนะครับ หรือไม่สามารถตามจีบ หรือถ้ามีคนคุยด้วยก็ไม่สามารถมีช่วงเวลาที่ดีๆด้วยกันได้นะครับ Judgment บ่งบอกถึงการตัดสินใจทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะครับ เป็นการจบของสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่ อาจจะต้องมีการตัดสินใจเป็นครั้งที่สองแล้วก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆปิดท้ายอดีตที่ผ่านมาด้วย Nine of Wands นะครับ กลับหัวหมายถึงการที่ความสัมพันธ์มีปัญหา บาดเจ็บเรื่อยมาต่างฝ่ายต่างมีประสบการณ์ที่จะแก้ไขแล้ว แต่ก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์นั้นต่อนะครับ หากพูดถึงความรู้สึกก็เหมือนการปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บช้ำในอดีต แล้วเริ่มต้นมองหาสิ่งใหม่ๆที่ทำให้ไม่เจ็บช้ำ ภาพของปัจจุบันนะครับ Page of Wands บ่งบอกถึงการเตรียมพร้อมออกผจญภัยออกเดินทางค้นหาสิ่งใหม่ๆด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ การเปลี่ยนแปลงสถานะการทำงาน มีการริเริ่มพัฒนาเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีแรงผลักดัน มีแรงบันดาลใจ มีความกระตือรือร้น กล้าหาญมุ่งมั่นกับสิ่งที่เลือกแล้วนะครับ ไพ่ใบถัดมา The Fool เช่นเดียวกันนะครับ มีอิสระในการทำสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยไม่สนใจผลลัพธ์ และอันตรายนะครับ No สน No care เป็นคนที่ไม่เหมือนใคร ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ มีอิสระสูง หมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การเสี่ยงอันตราย เส้นทางใหม่ที่จะเดินไปอาจมีความเสี่ยง แต่ก็เป็นความเสี่ยงที่คุณต้องการ ออกแนวว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่คนต้องขอลองนะครับ ในขณะเดียวกัน ก็มี The Tower ปิด คำทำนายในช่วงปัจจุบันของคุณนะครับ พูดถึงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันการพังทลายของสิ่งที่สร้างอย่างไม่มั่นคง การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งก็ต้องเตรียมใจให้ดีนะครับ อาจจะเจอเรื่องที่ไม่คาดฝันได้รับข่าวสารที่ไม่ทันเตรียมใจ เกิดเรื่องบาดหมางใหญ่โตกับคนรอบตัวนะครับ แต่นั่นก็อาจจะหมายถึง การจบของสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นในสิ่งใหม่ ที่มั่นคงและแข็งแรงกว่าเดิมก็เป็นได้ครับ อนาคตอันใกล้นะครับ The Chariot นะครับ พูดถึงความมุ่งมั่นความมุทะลุในความสัมพันธ์ที่สามารถควบคุมได้นะครับ มีความแน่วแน่มุ่งมั่นขยันทุ่มเท ก็ทำตัวแข็งแกร่งยิ่งกว่าม้าศึกนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำอยู่ มีความท้าทายมีการเอาชนะ แต่ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักนะครับ ที่จะฟันฝ่าอุปสรรคแต่สำเร็จแน่นอนนะครับ อนาคตอันใกล้ Eight of Swords นะครับ บ่งบอกถึงการถูกจองจำถูกควบคุมไม่สามารถไปไหนมาไหนได้นะครับ ไม่สามารถที่จะเลือกทำอะไรได้เลย ตัดสินใจอะไรก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรก็ไม่ได้ เหมือนคุณโดนกรอบความคิดตัวเองล้อมเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีการแก้ไขนะครับ ถึงจะเข้าตาจนยังไงก็ต้องหาวิธีนะครับ ปิดท้ายด้วย Page of Swords นะครับ บ่งบอกถึงมีความคิด ความสงสัยการเริ่มคิดมากนะครับ แต่ก็รอบคอบ นะครับ อาจจะมีเรื่องกวนใจจนต้องเคลียร์รอคอยเพื่อเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาให้ชัดเจนขึ้น อยู่ในช่วงของมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นการต้องรอความชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรต่อไป หรืออาจจะหมายถึงการใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจ เชื่อมั่นในตัวเองและต้องอดทนเอาไว้ แล้วจะชนะอุปสรรคต่างๆได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำทำนายสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด แจ้งเตือน กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ